จังหวัดศรีสะเกษจับมือไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวในพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ที่โรงเรียนบ้านหนองยาวหมู่ที่ 7 ตำบลท่าคร้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับนายไพศาลสุขรอดผู้จัดการภาคการขายแคชแวนภาคการตลาดที่ 3 บริษัทไทยเวฟเบเวอเรจจำกัดมหาชนพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและคณะร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาวแก่ประชาชนจาก 5 ตำบลตามโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 24 พุทธศักราช 2566 ในพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน 800 ผืน นายไพศาลสุขรอดผู้จัดการภาคการขายแคชแวนภาคการตลาดที่ 3 บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนกล่าวว่าปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศว่าจะมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวเพื่อสงเคราะห์ประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพบว่ามีความต้องการถึง 200,000 ผืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนจึงได้ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยที่ยังคงขาดแคลนผ้าห่มกันหนาวทั่วประเทศซึ่งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 22 อำเภอรวม 13,000 ผืนพร้อมทยอยนำส่งในพื้นที่ โดยครั้งนี้ได้มอบให้ชาวอำเภอเบญจลักษ์จำนวน 800 ผืนซึ่งผ้าห่มที่นำมาแจกจ่ายนั้นจะมีการนำขวดน้ำดื่มพลาสติก PET ใช้แล้วจำนวน 38 ขวดมารีไซเคิล ผลิตเป็นผ้าห่มกันหนาวคุณภาพดีได้ 1 ผืน ด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าในนามชาวจังหวัดศรีสะเกษต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของภาคเอกชนที่ได้มอบผ้าห่มกันหนาวผืนเขียวในครั้งนี้นับเป็นพันธมิตรสำคัญจากผู้รับสู่ผู้ให้เพราะได้รวบรวมขวดพลาสติก PET ใช้แล้ว เข้ากระบวนการรีไซเคิลถักทอเส้นใยเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลกผืนใหม่ช่วยคลายหนาวให้คนไทยถือเป็นการร่วมพลังสร้างสรรค์รอยยิ้มและแบ่งปันความสุขภายใต้แนวคิดมากกว่าความอบอุ่นคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนร่วมกัน วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน